สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ สองสิ่งนี้ไม่ควรวางที่หิ้งพระ ให้เอาออก อัปมงคล ท่านผู้ฟังคะ วันนี้จะมาพูดถึงสิ่งของที่ไม่เป็นมงคลที่ต้องเอาออกจากหิ้งพระ 1. ดอกไม้ที่แห้งเหี่ยว ไม่ควรวางบนหิ้งพระเด็ดขาดค่ะ ถ้าจะพูดถึงการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระ สิ่งที่นอกเหนือจากธูปเทียน การตั้งจิตอธิษฐานที่เป็นบุญกุศลแล้ว สิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้ ก็คือดอกไม้ที่ใช้ในการสักการะบูชา โดยเฉพาะดอกไม้ที่เราเลือกบูชาพระนั้น จะต้องเป็นดอกไม้ที่สดใหม่และสวยงาม จึงต้องมีความพิถีพิถันในการเลือกดอกไม้เป็นพิเศษ เพื่อนำมาบูชาหรือถวายต่อพระ โดยมีความเชื่อว่า ดอกไม้ถวายพระจะต้องเป็นดอกไม้ที่งาม เพื่อที่จะช่วยให้ชีวิตเราสวยงามตามไปด้วย ดังดอกไม้ค่ะ หากเราเลือกดอกไม้ที่เหี่ยวเฉามา ชีวิตก็จะโรยราตามดอกไม้ไปด้วยเช่นกัน แต่นั่นก็เป็นเพียงความเชื่อของคนที่สืบทอดกันมาค่ะ นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกมากมายเกี่ยวกับการเลือกดอกไม้แต่ละชนิดที่ควรนำมาถวายหรือบูชาพระด้วยค่ะ ซึ่งมีดังนี้ บุคคลที่บูชาด้วยดอกไม้สีสวย เช่น บูชาพระด้วยดอกไม้พลาสติก หรือดอกไม้ประดิษฐ์ ต่อไปภายหน้าผู้นั้นจะได้อะไร ก็ล้วนแต่รูปร่างลักษณะดี สวยงาม แต่คุณภาพไม่ดีค่ะ ดังสุภาษิตที่ว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม บุคคลที่บูชาพระด้วยดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ต่อไปในภายหน้า ผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่มีคุณภาพดี แต่รูปร่างลักษณะไม่สวย ไม่งดงาม ดังสุภาษิตที่ว่าถึงรูปชั่วตัวดำแต่น้ำใจดี บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่กำลังสดชื่น ต่อไปในภายหน้า ผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่เป็นของใหม่ ไม่ต้องใช้ของที่ผู้อื่นใช้แล้ว บุคคลที่บูชาพระด้วยดอกไม้ที่บอบช้ำเหี่ยวแห้ง ต่อไปภายหน้า ผู้นั้นจะได้อะไร ล้วนแต่เป็นของเก่า เหี่ยวแห้ง เป็นของที่ผ่านมือผู้อื่นมาแล้วค่ะ ดังนั้น เราขอแนะนำการเลือกดอกไม้มาไหว้พระ ดอกไม้มงคลที่มีความหมายดี เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง นำโชคดีต่างๆมาให้ ซึ่งดอกไม้แต่ละชนิดมีความหมายแตกต่างกันดังนี้ค่ะ ดอกบัวช่วยพบแต่ความสำเร็จ เป็นไม้มงคลที่เปี่ยมด้วยคุณค่า และเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ พลังสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีความนิยมมากที่สุด ดอกดาวเรือง พบแต่ความรุ่งเรือง เสริมให้ชีวิตเจริญก้าวหน้ามีเงินมีทอง ดอกพุธส่งผลให้มีความเจริญมั่นคงแข็งแรงสมบูรณ์ ควรใช้ดอกพุธสีขาวค่ะ ดอกกล้วยไม้พบแต่ความสำเร็จ เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงมิตรภาพ ความงดงามความบริสุทธิ์ค่ะ 2. เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์รูปเคารพอื่นๆ ไม่ควรวางรวมบนหิ้งพระ ท่านผู้ฟังคะ บนหิ้งพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ที่เจ้าของบ้านเคารพบูชา ตั้งแต่พระพุทธรูป รูปเหมือนหลวงปู่ รูปปั้นราชการต่างๆ ผ้ายันสายสิญจน์ น้ำมนต์ รวมไปจนถึงวัตถุมงคลที่ได้รับการปลุกเสกมาจากอาจารย์ชื่อดัง วางสะสมกันนานเข้า จนลำดับไม่ถูกว่าควรจะจัดตั้งหิ้งพระอย่างไรให้เหมาะสม มาติดตามรับฟังว่า เราควรจะลำดับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนหิ้งพระอย่างไร ให้อยู่ในวาระอันเหมาะอันควรกันค่ะ การวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนหิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่ควรวางตามลำดับ ให้ความสำคัญดังนี้ค่ะ 1. พระพุทธรูป 2. พระปัจเจกพุทธเจ้า 3. พระอรหันต์เป็นพระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลหรือมีประวัติอยู่ในพระสูตร หรือพระปริตรต่างๆ หรือพระอรหันต์ทั้งในอดีตและปัจจุบัน เช่น พระโกณฑัญโญ พระกัสสโป พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระอุบาลี พระอานนท์ พระราหุล พระศิวลี พระสังกัจจาย พระควัมปิติ พระบัวเข็ม หรือพระอุปคุตค่ะ 4. พระอริยสงฆ์ซึ่งเป็นพระสงฆ์ในปัจจุบัน เช่นหลวงพ่อโตวัดระฆัง หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดป่าสุทธาวาส เจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิต วัดเทพศิรินทาวาสเป็นต้นค่ะ 5. รูปเหมือนสมมุติสงฆ์เป็นพระที่พุทธศาสนิกชนเคารพนับถือในปัจจุบัน เช่นหลวงปู่หลวงตา หรือหลวงพ่อต่างๆค่ะ 6. พระสยามเทวาธิราช 7. เสาหลักเมือง 8. พระบรมรูปพระมหากษัตริย์ไทย ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตในช่วงเวลาต่างๆมาได้ ไม่ว่าจะเป็นภัยสงครามในสมัยอยุธยา หรือแม้แต่ในสมัยสงครามโลก ที่เราอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขทุกวันนี้ ก็ด้วยพระบารมีปกแผ่และพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทย ทั้งในอดีตและปัจจุบัน 10. แม่โพสพ แม่ธรณี พระแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์องค์ต่างๆ เทพเจ้าต่างๆ ฤาษี ในกรณีที่มีเทพเจ้าต่างๆ พระโพธิสัตว์องค์ต่างๆ แม่โพสพ แม่ธรณี ฤาษี ควรจัดชั้นอีกต่างหากในโต๊ะหมู่บูชานั้น เช่นพระศิวะ พระนารายณ์ พระพรหม พระพิฆเนศ เจ้าแม่อุมา เจ้าแม่กาลี พระอินทร์ เป็นต้นค่ะ ลำดับต่อไปขอแนะนำการจัดตั้งหิ้งพระให้เป็นสิริมงคล สำหรับชาวพุทธเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีหิ้งพระ เพื่อวางพระพุทธรูปเอาไว้เพื่อกราบไหว้ระลึกถึงพระพุทธคุณ แต่ปัญหาที่มักพบก็คือไม่แน่ใจว่าจะติดตั้งอย่างไรจึงจะเหมาะสมค่ะ บางคนลงมือสร้างบ้านไปแล้ว แต่ไม่ได้คำนึงถึงจุดที่จะจัดตั้งหิ้งพระ ก็เกิดความลังเลในใจว่า จะทำอย่างไรจึงจะไม่ผิดหลักหรือข้อห้าม อันที่จริงแล้วการจัดวางหิ้งพระมีหลักการง่ายๆ ก็คือต้องคำนึงถึงความเหมาะสม ในที่นี้หมายถึงเหมาะต่อการตั้งจิตระลึกต่อพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ แม้สถานที่ไม่เอื้ออำนวย ก็ใช้ความสะดวกแทนที่ แต่ก็มีข้อควรสังเกตและคำถาม เกี่ยวกับการติดตั้งหิ้งพระอยู่บางประการ ที่มีคำตอบซึ่งพอจะเป็นเหตุเป็นผลได้ และดูไม่งมงาย เพื่อที่จะให้คนที่วิตกได้ผ่อนคลายความกังวลไปได้บ้าง ก่อนที่จะกล่าวถึงข้อควรรู้ในการตั้งหิ้งพระนั้น อยากจะขอทำความเข้าใจให้ตรงกันกับผู้ฟังก่อนว่า ในเรื่องนี้การจัดวางหิ้งพระบูชาด้วยจุดประสงค์ที่ทำให้ผู้ปฏิบัติสบายใจ และสะดวกต่อการแสดงความระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักค่ะ โดยไม่ได้ยึดเอาความรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นจุดหมายปลายทาง เมื่อเข้าใจไปในแนวทางเดียวกันแล้ว ก็มารับฟังการจัดหิ้งพระบูชาร่วมกันค่ะ อันดับแรก ข้อควรคำนึงถึงในการหาจุดติดตั้งหิ้งพระ 1. พื้นที่ติดตั้งหิ้งพระควรเป็นมุมสงบของบ้านที่เปิดโล่งไม่ทึบ แสงตามธรรมชาติสามารถส่องถึงค่ะ 2. ไม่ควรตั้งหิ้งบูชาไว้ตรงข้ามกับประตูห้องส้วม ห้องครัว เพราะกลิ่นจากห้องน้ำ ความชื้นจากห้องน้ำ และกลิ่นควันกลิ่นอาหารจากห้องครัว จะช่วยมารบกวนขณะไหว้พระทำสมาธิ บริเวณติดตั้งหิ้งพระได้ค่ะ ถ้าจามไปด้วยได้กลิ่นเหม็นไปด้วยคงไม่ดีแน่ 3. ควรตั้งหิ้งบูชาให้พ้นระดับศีรษะขึ้นไป แต่ไม่สูงเกินเอื้อม ซึ่งจะทำให้นำสิ่งบูชาวางได้ง่ายๆ และทำความสะอาดได้สะดวก 4. ไม่ควรตั้งหิ้งบูชาใต้บันได เพราะเท่ากับเราเดินเหยียบย่ำไปบนพระพุทธรูปซึ่งไม่เหมาะสม 5. ติดตั้งหิ้งพระที่ชั้นไหนก็ตามที่เห็นว่าสะดวก ไม่จำเป็นต้องติดชั้นสูงสุด เนื่องจากบางบ้านอาจจะมีผู้สูงอายุที่ไม่สะดวกเดินไปไหว้พระบนชั้นสูงๆของบ้าน 6. ไม่ควรติดตั้งหิ้งพระเหนือขอบประตูบ้านค่ะ เพราะโอกาสที่แรงจากการเปิดปิดประตูจะกระแทกกับวงกบจนเกิดแรงสั่นสะเทือน ทำให้หิ้งและพระพุทธรูปหลุดล่วงลงมาได้ค่ะ เราควรหันหิ้งพระไปทางทิศใด การหันหน้าหิ้งพระนั้นไม่จำเป็นว่าต้องหันหน้าไปตามทิศใดที่เป็นทิศพิเศษจึงจะเป็นมงคล เพราะบ้านแต่ละหลังอาจมีข้อจำกัดของพื้นที่ต่างกัน ในพุทธศาสนาเองก็ไม่ได้มีข้อกำหนดหรือข้อห้าม ในเรื่องการจัดทิศหรือตำแหน่งที่พระพุทธรูปจะต้องหันหน้าไป ดังนั้นก็ถือเสียว่า หิ้งจะหันไปทางทิศใด ทิศนั้นก็อุดมไปด้วยความเป็นมิ่งมงคลอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่อาจระวังไม่ให้หันหน้าเข้ากับห้องน้ำห้องครัว ดังที่กล่าวไปแล้วข้างต้น แต่ถ้ายังรู้สึกติดอยู่ในใจ เกรงว่าจะไม่ถูกตามหลัก ก็ลองเลือกทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศกลางๆ ที่นิยมติดตั้งหิ้งพระมากที่สุด เนื่องจากถือตามคติเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ได้นั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ กระถางธูปบนหิ้งพระไม่ใส่ได้หรือไม่ โดยปกติทั่วไปหิ้งพระก็จะมีบริเวณเหลือไว้ วางกระถางสำหรับจุดธูปบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ปัจจุบันข่าวเรื่องไฟไหม้จากการจุดธูปเทียนก็เห็นกันบ่อยครั้งค่ะ ในห้องที่อากาศไม่ถ่ายเท ควันธูปก็อาจสร้างอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจได้ ทำได้เริ่มมีข้อสงสัยที่ว่าถ้ามีพื้นที่น้อยพอวางพระพุทธรูป แต่ไม่มีพื้นที่เพียงพอสำหรับวางกระถางธูปและไม่จุดธูปบูชาก็พออนุโลมได้หรือไม่ คำตอบคือเราสามารถจัดตั้งหิ้งพระโดยไม่ต้องมีกระถางธูปก็ได้ค่ะ เพราะธูปเป็นอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ สมัยพระพุทธกาลจะบูชาด้วยดอกไม้และของหอม อาทิแก่นไม้จันทร์เป็นต้น ซึ่งศาสนาพุทธไม่มีบัญญัติว่าต้องบูชาด้วยธูป เพียงบูชาด้วยสองมือประนม และจิตที่ตั้งใจดีแล้วก็ได้เช่นกันค่ะ NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ